สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับใครที่รอจะสอบตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตำรวจตม.วันนี้นะคะได้มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับใครที่จะสอบนายสิบตำรวจนะคะตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตอนแรกนะคะที่มีข่าวในการขออนุมัติออกมา จะมีการขออนุมัติไป 400 อัตรา แต่อัตราที่ได้มาจริงๆก็คือ 200 อัตราด้วยกันนะคะสำหรับประกาศนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะใส่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่ปูจะมาบอกรายละเอียดแบบคร่าวๆให้ได้ทราบก่อนนะคะ คุณสมบัติแรกนะคะ ใครที่จะสมัครต้องมีอายุ 18 จนถึง 35 ปี ไม่เกินนะคะ เกินวันเดียวก็ไม่ได้นะจ๊ะ วุฒิที่ใช้ค่ะจะเป็นวุฒิมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่านะคะ และอีกหนึ่งข้อที่สำคัญมากเลยสำหรับใครที่จะสอบรอบนี้ตม.ไม่มีการจัดสอบคะแนนภาษาให้นะคะ เราต้องมีคะแนนทางด้านภาษาที่ใช้ยื่น ภาษาที่ใช้ยื่นได้ก็จะมีภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาเกาหลีนะคะ รายละเอียดตามนี้เลย ใครที่มีคุณสมบัติครบตามนี้นะคะ จะมีการเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมจนถึงวันที่ 12 กันยายนนี้ค่ะ ใครที่เตรียมพร้อมมีคะแนนทางด้านภาษาแล้ว เตรียมตัวสมัครได้เลยก็คือรูปถ่าย 1 นิ้ว แล้วก็คะแนนทางด้านภาษานะคะ วุฒิอะไรต่างๆ สมัครในเว็บไซต์ของตม.เดี๋ยวพี่ปูจะทิ้ง ลิงก์ของเว็บไว้ด้านล่างนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดที่สำคัญหลายๆอย่างทั้งวิชาที่ใช้สอบนะคะ กฎเกณฑ์ในการสัมภาษณ์อะไรเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว เตรียมตัวนะคะสำหรับใครที่ไม่มีคะแนนภาษาก็รีบด่วนๆเลยนะ เพราะรอบนี้ไม่มีการจัดสอบภาษาให้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ